สนับสนุนโดย ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พฤหัสบดีที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ คุณผู้ชมอยู่กับ Money Morning ทันโลกการเงินยามเช้ากับผมตั๊กธิติกรที่มนเทียนครับ
และนุ้ยสุตาสุธีพิเชษพันธ์ค่ะได้เวลามาติดตามข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่น่าสนใจกับเราสองคนค่ะ
ตอนนี้เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็คงติดตามข่าวสารเกี่ยวข้องกับโครงการเราชนะเรารักกันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าภายใต้สถานการณ์ที่หลายคนเฝ้ารอเรื่องของการใช้จ่ายการได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐในการช่วยลดค่าครองชีพปรากฏว่ามีการเปิดเผยข้อมูลกันมานะครับว่ากลโกงต่างๆเรื่องของช่องทางการใช้จ่ายเงินนะฮะที่
ค่ะ
ถือว่าอาศัยช่องโหว่ของกฎเนี่ยก็มีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะล่าสุดนี้เองมีการเผยแพร่ผ่านทางโลกโซเชียลนะครับว่าคนที่ได้รับโครงการเราชนะเนี่ยมีการประกาศนะครับจำนำบัตรคนจน
อันนี้คือคนกลุ่มหนึ่งไงที่เขาจะได้เงินทันทีก่อนเลยนะคะตั้งแต่
ใช่
5 กุมภาพันธ์เนี่ยได้โอนเงินส่วนแรกไปแล้วก้อนแรกไปแล้ว
ครับนี่นะฮะประกาศผ่านหน้าเฟซของตัวเองเลยนะครับบอกว่าร้านไหนรับจำนำบัตรคนจนบ้างเดือนนี้รัฐแจกแล้วแล้วก็บอกว่าขอเงินสดแค่
ค่ะ
5,000 คือต่ำกว่าเงินที่ตัวเองได้เนี่ย
ค่ะ ใช
เพ่ราะว่าบอกว่าจะเอาไปเสียค่าน้ำค่าไฟคือค่าน้ำค่าไฟถ้าเกิดว่าอยู่ในวงเงินของบัตรเนี่ยนะครับก็จะมี การจำกัดอยู่นะฮะถ้าเกิดไฟเนี่ยไม่เกินเดือนละ230 บาท
ค่ะ
แล้วก็น้ำเนี่ยไม่เกิน100 บาททั้ง2กรณีเนี่ยต้องมีบิลมาก่อนนะครับจากนั้นระบบก็โอนเงินช่วยเหลือกันมาปรากฏว่าพอมีการแชร์ข้อความแบบนี้ออกไปเนี่ยหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะมันเหมาะสมหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็คือจริงๆทำไม่ได้อยู่แล้วแบบนี้แล้วก็เขาก็มีเงินช่วยเหลือส่วนค่าน้ำค่าไฟชัดเจนอยู่แล้วการเอาบัตรมาจำนำแบบนี้นี่คือผิดอยู่แล้วนะคะทำไม่ได้แน่นอนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาสะท้อนกลับมาคนที่ได้รับโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วเริ่มใช้จ่ายกับร้านค้าผ่านโครงการเราชนะไปแล้วปรากฏว่ามีการใช้จ่ายที่ค่อนข้างผิดปกตินะ
ครับ ใช่ ฮะ
คือบางคนเหมือนไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินทุกๆ2 นาทีเลยอะนะคะกลายเป็นว่า
ครับ ยอดทำไมมันเร็วขนาดนั้น
ใช่ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินติดติดกันนะคะ
ครับ
ดูแล้ว 30-40 ชามซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ทีนี้ทางภาครัฐเขาก็ไปตรวจสอบแล้วค่ะทั้งฝั่งของผู้ใช้จ่ายนะแล้วก็ฝั่งร้านค้าพบความผิดปกตินะคะก็จะมีการระงับการใช้จ่ายแล้วก็ตรวจสอบมีความผิดทางกฎหมายด้วยนะ
ครับ ครับก็ย้ำเตือนกันนะครับใช้ให้มันถูกต้องตามกฎเกณฑ์ดีกว่านะครับมาตรการชุดต่างๆที่ออกมาก็คำนึงถึงเรื่องผลกระทบของเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็เม็ดเงินต่างๆก็มาจากภาษีของพวกเรานี่แหละใช้กันตามกฎเกณฑ์นะฮะส่วนต่อมานะครับก็คือเรื่องของเรารักกันกันบ้างนะฮะมาตรการของภาครัฐที่
ค่ะ ค่ะ
ได้มีการประกาศออกมาเนี่ยล่าสุดนี้นะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้มีการแจกแจงรายละเอียดข้อกำหนดต่างๆในการลงทะเบียนโครงการนี้นะครับโดยท่านบอกว่าผู้ประกันตนนะฮะในมาตรา 33 โครงการม.33 เรารักกันที่รัฐจะจ่ายเงินเยียวยารายละ 4,000 บาทก็ถือว่าจะมีการย้ำเตือนคุณสมบัติกันนะครับก็คือเป็นผู้มีสัญชาติไทยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับในระบบประกันสังคมไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะรวมถึงไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันกว่า 500,000 บาทแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เองเนี่ยจะเปิดให้ผู้ที่มีคุณสมบัติลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับม33เรารักกัน .com ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ถึง 7 มีนาคม 2564 ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถยืนยันตัวตนผ่านช่องทางบริการแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ 15 ถึง 21 มีนาคมนะครับแล้วก็รัฐจะเริ่มโอนเงินผ่านแอปเป๋าตังทุกๆวันจันทร์ที่ 22 29 มีนาคม แล้วก็ 5 กับ 12 เมษายนนะครับครั้งละ 1,000 บาทจนครบ 4,000 บาทสามารถเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าบริการโดยตรงนะครับผ่านทางร้านค้าภายใต้โครงการเราชนะเนี่ย 22 มีนาคมถึง 31 พฤษภาคมนะครับขณะเดียวกันการเปิดยื่นทบทวนสิทธิ์จะเปิดเดินหน้าอีกครั้งนะครับผ่านทางเว็บไซต์นะฮะตั้งแต่ 15 ถึง 28 มีนาคมแล้วก็กดใช้งานและยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง 5 ถึง 11 เมษายนครับรัฐบาลเขาก็จะโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังนะครับในวันจันทร์ที่ 12 แล้วก็ 19 เมษายนจำนวนครั้งละ 2,000 บาทเป็น 2 ครั้งนะครับครั้งละเท่ากันนะฮะแล้วก็ให้ผู้ประกันตนเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าภายใต้โครงการเราชนะได้ 12 เมษายนถึง 31 พฤษภาคมนะครับ ท่านรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยบอกว่าทั้งหมดนี้ต้องรอมติครม.พิจารณาให้ความเห็นชอบอย่างเป็นทางการอีกครั้งคาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาต่างๆใน 9.27 ล้านคนรัฐบาลจะใช้วงเงิน 37,100 ล้านบาทครับ
ค่ะ อันนี้เป็นไทม์ไลน์สำหรับคนที่จะเข้าร่วมโครงการมาตรา 33 ม. 33 เรารักกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้คนที่เขาลงทะเบียนนะคะ ในโครงการเราชนะเนี่ยเขาบอกตอนนี้ก็มียังเจอปัญหาอยู่บ้าง
ครับ
บางคนลงทะเบียนไม่สำเร็จ
ครับ
บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมบัตรประชาชนที่กรอกไปเนี่ยมันขึ้นว่าไม่มีในระบบบ้าง หรือว่าอีกหลากหลายปัญหาว่ายืนยันตัวตนถ่ายรูปหน้าตัวเองไม่สำเร็จ
ครับ
ยังสามารถ ค่อยๆทดลองทำต่อได้ คือตอนนี้ระบบยังให้เราลงทะเบียนได้อยู่
ครับ ครับขณะเดียวกันเองเนี่ยสิ่งที่หลายคนบอกก็คือช่วงเวลาแบบนี้คนอาจจะเยอะไงการกระจุกตัวของระบบต่างๆนี่ก็อาจจะทำให้กระบวนการล่าช้าไปบ้างนะครับลองทำใหม่ดูนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่ได้จริงๆลองสอบถามที่ธนาคารกรุงไทยดู
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
นะครับ
เอาล่ะค่ะ เรามาดูกันถึงเรื่องของสถานการณ์ที่เมียนมากันหน่อยที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยภาครัฐเขาก็ออกมาเตือนนะคะ ว่านักลงทุนไทยเองที่จะไปลงทุนกับทางเมียนมาเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่าบริษัทที่เราทำการค้าการขายด้วย หรือว่าเรามีการติดต่อธุรกิจด้วยเนี่ยเขามีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลเมียนมาหรือเปล่านะคะ รัฐบาลทหารตอนนี้หรือเปล่า เพราะว่าก็มีความสุ่มเสี่ยงด้วยนะคะ โดยคุณธนวุฒิ นัยโกวิทค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณนครย่างกุ้งประเทศเมียนมากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศบอกว่าจากสถานการณ์รัฐประหารที่เมียนมาเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนะคะทางสคต.เนี่ยได้ประชุมร่วมกับสมาคมนักธุรกิจไทยในเมียนมาค่ะโดยคาดว่าการทำธุรกิจและการลงทุนของไทยในเมียนมาจะเดินหน้าต่อไปได้เพราะว่ามีข้อมูลจากสภาหอการค้าและอุตสาหกรรมของเมียนมาว่าสภาบริหารแห่งรัฐของเมียนมาจะยังคงสนับสนุนภาคธุรกิจและโครงการลงทุนต่างๆเช่นเดิมส่วนการที่เมียนมาจะลดการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐในการซื้อขายระหว่างประเทศและจะกลับมาใช้เงินบาทและเงินหยวนแทนนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าถ้ามีการลดการใช้เงินดอลลาร์จริงอันนี้จะเป็นประโยชน์กับการค้าชายแดนของไทยมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินจ๊าตของ พม่าเนี่ยนะคะมีความผันผวนค่อนข้างมากถ้าเทียบกับดอลลาร์สหรัฐค่ะดังนั้นนักธุรกิจของไทยที่ทำการค้ากับเมียนมาก็ต้องป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้ด้วยขณะเดียวกันกำชับกับบริษัทไทยที่ทำการค้ากับเมียนมานะคะว่าต้องทำ due diligence หรือว่าตรวจสถานะบริษัทว่าบริษัทเมียนมาที่เราดีลอยู่ด้วยนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทัพเมียนมาแล้วก็ไม่ได้อยู่ในบัญชีดำรวมถึงขอให้หลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเมียนมาด้วยนะคะเขาก็ยกตัวอย่างว่าธนาคารที่เกี่ยวข้องเนี่ยพวกอินวาแบงก์หรือว่าเมียวดีแบงก์นะคะก็ให้หลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกันไปก่อนตอนนี้คือกังวลว่า
ครับ
ต่างชาติอาจจะคว่ำบาตรหรือไม่น่ากังวลสุดก็น่าจะเป็นทางฝั่งชาติตะวันตก
ครับเพราะว่าของไทยเองก็มีการกระจายการลงทุนไปยังเมียนมาเยอะนะฮะหลายรูปแบบก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับคนที่ทำการค้าการขายหรือว่ามีการลงทุนทางตรงไปยังประเทศเมียนมานะครับมาดูเศรษฐกิจในบ้านเรากันบ้างนะครับเดือนมกราคมในเชิงของความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยจากการสำรวจนะครับของทางหอการค้าไทยปรากฏว่าไม่น่าแปลกใจฮะจากการระบาดใหม่ของโควิด -19 รวมถึงเรื่องของสถานการณ์ที่ต้องมีการล็อกดาวน์ในบางพื้นที่เข้มงวดสูงสุดเนี่ยทำให้ความเชื่อมั่นเดือนมกราคมต่ำที่สุดในรอบ 25 เดือนทีเดียวครับคุณธนวัฒน์ พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจได้เปิดเผยถึงผลการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นหอการค้าไทยประจำเดือนธันวาคม 2563 นะครับท่านบอกว่าจากการสำรวจประธานหอการค้านะครับแล้วก็สมาชิกหอการค้าทั่วประเทศเนี่ยพบว่าความเชื่อมั่นนะครับในช่วงเดือนมกราคมลดลงมาอยู่ที่ 29.8 เป็นระดับปรับตัวต่ำสุดในรอบ 25 เดือนนะครับหรือว่าตั้งแต่มกราคม 2561 นู่นเลยนะฮะแล้วก็ลดลงจากธันวาคมซึ่งตอนนั้นเริ่มฟื้นตัวมาอยู่ที่ 31.8 เครื่องชี้วัดทุกด้านนะครับการบริการการเกษตรการจ้างงานปรับตัวลดลงทุกภูมิภาคส่วนความเชื่อมั่นในอีก 6 เดือนข้างหน้าก็คาดว่าจะโตไม่ถึง 50 นะครับหรือว่าอยู่ในระดับที่มีความเชื่อมั่นต่ำเพราะว่าธุรกิจยังขาดแคลนความเชื่อมั่นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนปัจจัยลบมาจากอะไรนะครับนั่นก็คือการล็อกดาวน์ในพื้นที่เสี่ยงสูงทำให้ธุรกิจมีความหยุดชะงักมีความกังวลต่อการระบาดรอบใหม่ของโควิด -19 แล้วก็สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาลด GDP ในปี 64 นะครับประเมินกันว่าจะขยายตัวเหลือแค่ 2.8% เท่านั้นจากเดิมที่ก่อนหน้านี้หลากหลายสำนักมองกันว่าอาจจะโตได้ 3-4% นะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ดีเรื่องความเชื่อมั่นก็ต้องมีสิ่งที่เป็นเชิงบวกกันอยู่บ้าง มาตรการภาครัฐเนี่ยนะครับเพื่อการสนับสนุนการฟื้นตัวเศรษฐกิจในช่วงปลายปีที่ผ่านมารวมถึงช่วงต้นปีนี้นะครับเช่นโครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันเราชนะและก็การเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะเป็นส่วนช่วยกระตุ้นกำลังซื้อของภาคประชาชนให้ปรับตัวดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำคัญเลยก็คือเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อนี่แหละซึ่งตอนนี้ถือว่าสถานการณ์ดีขึ้นต่อเนื่องนะ
ค่ะ
ลดลงมาเหลือหลักร้อยแล้วนะฮะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นภาพเชิงบวกต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจหลังจากนี้เราสังเกตได้ช่วงนี้เองเนี่ยรถราเริ่มกลับมาติดมากขึ้นนะ
ใช่ค่ะคือคนเริ่มกลับมาดำเนินกิจกรรมใช้ชีวิตตามปกตินะคะการจับจ่ายก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นด้วยมาตรการต่างๆที่รัฐอัดฉีดแล้วก็กระตุ้นกันมาตลอดรวมถึงภาคเอกชนเองเขาก็ยังคาดหวังนะว่าอยากจะให้อัดฉีดหรือว่าช่วยเหลือเพิ่มขึ้นกับภาคการท่องเที่ยวจริงๆผู้ประกอบการที่เขาแบกต้นทุนเนี่ยจ่ายค่าจ้างแรงงานอยู่อันนี้ก็อยากให้ภาครัฐเร่งช่วยเหลือ
ครับ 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 โหต้นทุนหนักจริงๆนะฮะเกิดผู้ท่องเที่ยวต่างๆนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งคนไทยยังไม่เดินทางเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ไหนจะต้นทุนพนักงานต้นทุนการดำเนินงานอีกนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ภาคการท่องเที่ยวคาดหวังอย่างมากในช่วงหลังจากนี้
ใช่ค่ะกลับมาดูปัญหาในครัวเรือนกันหน่อยหนี้ครัวเรือนนะคะหนี้ส่วนบุคคลบัตรเครดิตเอ่ยอะไรเอ่ยที่หนักอกหนักใจกันอยู่ตอนนี้ใครที่มีปัญหาตอนนี้เรามีหนึ่งทางเลือกนะคะมาฝากกันเพราะว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขากำลังจะเปิดมหกรรมที่เรียกว่าเป็นมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะโดยคุณธัญนิตนิยมการผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงิน2ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าเข้าใจว่าตอนนี้ปัญหาวิกฤตโควิด
ครับ
-19 เนี่ยกระทบกับความสามารถในการชำระหนี้ของประชาชนทั่วไปอย่างมากดังนั้นนะคะเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือลูกหนี้รวมถึงเพิ่มทางด่วนแก้หนี้เป็นช่องทางเสริมให้กับประชาชนที่กำลังเดือดร้อนทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะช่วยรับเรื่องแล้วก็เป็นตัวกลางในการส่งข้อมูลติดต่อเจรจากับผู้ให้บริการทางการเงินในกรณีที่จำเป็นค่ะนอกจากนี้ก็มีคลินิกแก้หนี้เพื่อช่วยแก้ปัญหาหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่ค้างชำระและ NPL นะคะที่เรามีกับผู้ให้บริการเพียงรายเดียวหรือว่าหลายรายก็ได้ไม่ว่าจะเป็นหนี้ที่อยู่ในกระบวนการของศาลมีคำพิพากษาแล้วนะคะซึ่งมีบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดเป็นผู้ดำเนินการอันนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะช่วยเหลือด้วยส่วนตามกระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นมาตรฐานสิ่งสำคัญเลยก็ต้องเจรจากันใช่ไหมคะระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ดังนั้นค่ะทางธนาคารแห่งประเทศไทยจึงจะจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
14 กุมภาพันธ์นี้ไปจนถึง 14 เมษายนเลยนะคะใครที่มีหนี้อยู่หนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนยังดีอยู่แต่ว่าเริ่มขาดสภาพคล่องแล้วหรือว่าฟ้องร้องคดีไปแล้วก็ตามมีคำพิพากษาไปแล้วก็ตามสามารถเข้าร่วมมหกรรมนี้ได้ทั้งหมดนะคะเขาจะช่วยเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยเป้าหมายของโครงการนี้นะคะตั้งใจว่าจะช่วยไกล่เกลี่ยคดีแพ่งและพาณิชย์ที่ฟ้องร้องอยู่กว่า
ครับ
1,300,000 คดีเนี่ยจะทำให้ลดลง1 ใน 4 เหลือประมาณ 300,000 คดีเท่านั้นเอง
ครับอย่างที่เห็นในภาพเลยนะฮะรูปแบบการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะมีทั้งเรื่องของการช่วยเฉพาะเงินต้นนะครับยกดอกเบี้ยค้างชำระบางส่วน
ค่ะ
มีเรื่องของระยะเวลาการผ่อนที่มันนานขึ้นซึ่งมันก็หมายความว่าเงินผ่อนต่องวดเนี่ยลดลงนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเองใครที่เริ่มรู้อาการตัวเราเองและไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบุคคลหรือว่าบัตรเครดิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เอง ลองสำรวจเครดิตของเราดูนะครับมีปัญหาหรือไม่แล้วก็รีบไกล่เกลี่ยรีบเจรจาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับจะทำให้เราเนี่ยแก้ไขปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นมาได้
ค่ะจะเริ่ม
ครับ
14 กุมภาพันธ์นี้สำหรับมหกรรมนี้นะคะเราจะพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาดูกันหน่อยตรุษจีนนะคะก็มีการลงไปสำรวจราคาสินค้าในท้องตลาดค่ะแล้วก็คุมเข้มเลยถ้าใครฝ่าฝืนเนี่ยเอาผิดแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาติดตามบรรยากาศกันช่วงหน้าค่ะ
วันนี้เป็นวันไหว้ของเทศกาลตรุษจีนนะครับสู่วันพรุ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันเที่ยวนะฮะซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดด้วยเพราะฉะนั้นเองการซื้อหาสินค้าต่างๆที่เกิดขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เขาก็มีการขอความร่วมมือกับบรรดาผู้ค้าอย่างเต็มที่นะครับให้ขายสินค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนอย่างเป็นธรรมแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงจนเกินไป
ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากนี้เองนะครับทางรองนายกรัฐมนตรีคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะครับก็ได้มีการจัดโครงการนะครับพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันฮะก็คือช่วยให้บรรดาพี่น้องประชาชนคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยสามารถซื้อหาสินค้าในราคาที่ประหยัดได้แล้วก็เป็นการกำหนดราคาชี้นำตลาดในราคาพิเศษด้วยนะฮะ3ส่วนที่ว่าเนี่ยมีสินค้าอะไรกันบ้างนะครับก็จะเป็นส่วนแรกรถโมบายจะขายราคาสินค้าพิเศษเช่นไข่ไก่ฮะแผงละ30ฟองก็ขายกัน70บาทเฉลี่ยฟองละ2บาท33สตางค์น้ำมันปาล์มขวดละ42บาทนะครับโดยเฉพาะยี่ห้อมรกตที่เข้าร่วมรายการรถโมบายก็จะกระจายกันทั่วกรุงเทพปริมณฑลครับ
ค่ะ
ส่วนต่อมาก็คือตลาดสดฮะคึกคักมากๆนะครับในความรับผิดชอบของกระทรวงพาณิชย์ในเขตกรุงเทพเนี่ยเขามี20ตลาดด้วยกันแล้วก็ในต่างจังหวัด393ตลาดกระจายอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับขายไข่ไก่แผงละ70บาทแล้วก็หมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ130บาทซึ่งเป็นราคาชี้นำตลาดที่ถูกกว่าตลาดทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้เองส่วนที่3ก็คือตลาดสดยุติธรรมของกระทรวงพาณิชย์และก็กรมการค้าภายในที่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศในกรุงเทพเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน20ตลาดในส่วนของภูมิภาคก็มีทั้งหมด40กว่าจังหวัดนะครับ70กว่าตลาดด้วยกันแล้วก็ขายสินค้าที่จำเป็นในช่วงเทศกาลนี้นะครับหมูเนื้อแดงไข่ไก่แล้วก็เรื่องของไก่เนี่ยขายราคาพิเศษกันเลยนะครับเมื่อเทียบกับของที่จำเป็นต่อการใช้จ่ายในช่วงของเทศกาลตรุษจีนปีนี้ในการไหว้บรรพบุรุษเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ราคาลดต่ำลงนะคุณนุ้ยคุณผู้ชมฮะเนื่องจากว่าความต้องการลดลงแล้วก็ผลกระทบจากโควิดเนี่ยทำให้ความต้องการสินค้าเนี่ยลดลงไปด้วยนะครับประชาชนเองก็คือแน่นอนแหละเทศกาลตรุษจีนยังไงก็ต้องไหว้เจ้ากันไหว้บรรพบุรุษกันแต่ว่าจากสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เขาก็อาจจะมีการลดไซส์ลดขนาดหรือว่าลดปริมาณเครื่องเซ่นไหว้แต่ละชิ้นที่มีการไหว้เจ้าในช่วงนี้นั่นเองฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ถือว่าช่วยๆกันนะเพราะว่าผู้ค้าผู้ขายเนี่ยเขาบอกปีนี้ก็ไม่ได้เน้นเอากำไรมากนะคะก็เข้าใจว่าคนซื้อเนี่ยกำลังน้อยลงแล้วก็ภาคการขนส่งอะไรเองเขาก็ร่วมมือกันเลยทำให้การจำหน่ายสินค้าราคาถูกยังพอคุมราคาได้อยู่ในประมาณนี้
ครับ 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 ครับ
นะคะเอาละค่ะเราพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของราคาทองกันหน่อยตรุษจีนไม่พูดถึงทองก็ไม่ได้ใช่ไหมคะไปดูว่าราคาทองในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเขาประเมินกันไว้ว่าอย่างไรนะคะปรากฏว่าดัชนีความเชื่อมั่นราคาทองคำในเดือนกุมภาพันธ์ปรับตัวลดลงนะคะเป็นเพราะว่าเรื่องความหวังของวัคซีนก็มีมากขึ้นด้วยนะคะโดยศูนย์วิจัยทองคำเนี่ยเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นราคาทองคำประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้
ครับ
ปรับลดลงนะคะจาก 63.43 ในเดือนมกราคมอยู่ที่ 60.21 ลดลงประมาณ 5% ค่ะปัจจัยหลักก็คือมีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เพิ่มมากขึ้นแรงขายทองคำจากธนาคารกลางของประเทศต่างๆทั่วโลกก็มากขึ้นด้วยรวมถึงนโยบายทางเศรษฐกิจของประธานาธิบดีสหรัฐและรายงานตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐปรับตัวดีขึ้นนะคะส่วนความต้องการซื้อทองคำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะจากกลุ่มตัวอย่างที่เขาสำรวจ 362 ตัวอย่างเนี่ยบอกว่า 44% เขาไม่แน่ใจว่าจะซื้อทองคำหรือเปล่าอีก 39% คาดว่าจะซื้อแต่อีก 18% บอกว่ายังไม่ซื้อทองคำในช่วงเดือนนี้แน่นอนส่วนการคาดการณ์ราคาทองคำในเดือนกุมภาพันธ์ของผู้ประกอบกิจการค้าทองคำรายใหญ่เขามีมุมมองสำหรับ Gold Spot ให้กรอบไว้ที่ 1,760 ถึง 1,909 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะส่วนราคาทองคำแท่งในประเทศเนี่ยกรอบอยู่ที่ 25,400 ถึง 26,900 บาทต่อบาททองคำซึ่งการลงทุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเขามีคำแนะนำสำหรับนักลงทุนด้วยว่าดูกรอบราคาไว้ถ้าสามารถผ่านแนวต้านที่ 1,896 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ได้เนี่ยก็น่าจะยังมีแนวโน้มเป็นบวกอยู่แต่ถ้าเกิดไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 1,933 ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วยืนอยู่เหนือจุดนั้นไม่ได้เนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังแนวรับสำคัญอยู่ที่ 1,765 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ
ครับเรื่องของทองคำเองนอกเหนือจากเรื่องการลงทุนแล้วก็เป็นเรื่องของการให้อั่งเปากันด้วยนะบางคนให้กันเป็นอั่งเปาทองคำนะครับและวันนี้วันไหว้น่าจะเจอบรรดาญาติพี่น้องกัน
ค่ะ ใช่แจกซองแดงกันใหญ่เลย
นะครับบางคนก็อาจจะให้เป็นเงินให้เป็นทองนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็ออกแบบรูปแบบให้สามารถเข้าถึงได้ง่ายมีขนาดที่เล็กลงนะครับนอกเหนือจากการให้เป็นทองแล้วการให้เป็นเงินเนี่ยที่ผ่านมาก็มักจะใส่ซองแดงกันใช่ไหมครับแต่ว่าปีนี้เองด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้บรรดาธนาคารพาณิชย์รวมถึงผู้ให้บริการ
ค่ะ
e-wallet เนี่ยตอนนี้นะครับส่งเสริมการให้อั่งเปาในรูปแบบเงินดิจิทัลกันมากยิ่งขึ้นนะครับล่าสุดนี้เอง True Money นะครับวัยรุ่นใช้กันเยอะนะฮะก็ชวนส่งอั่งเปาช่วงตรุษจีนปลอดภัยแทนเงินสดนะครับแล้วก็ลดสัมผัสนะครับอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของเขาเลย
ค่ะ
ทางคุณนิรันดร์ฟูวัฒนานุกูลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายทางพาณิชย์บริษัท True Money จำกัดผู้นำด้านบริการ Electronic Payment ชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บอกว่าภาพรวมการใช้แอปพลิเคชัน True Money Wallet ในช่วงเทศกาลตรุษจีนปี 2563 ที่ผ่านมาพบว่าคนไทยเติมเงินเข้า True Money Wallet มูลค่าสูงกว่า 6,000 ล้านบาทครับแล้วก็มีจำนวนครั้งในการโอนเงินแจกอั่งเปาสูงกว่า 17 ล้านครั้งมากกว่าปี 62 นะฮะซึ่งมากกว่าเท่าตัวทีเดียวนะครับปีนี้เองเนี่ยด้วยสถานการณ์โควิด True Money จึงขอชวนคนไทยนะครับส่งคำอวยพรช่วงตรุษจีนในแบบแทนเงินสดลดสัมผัสห่างไกลโควิด -19 ผ่านทางอั่งเปาออนไลน์ครับสอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ทุกคนต้องเว้นระยะห่างนับเป็นการช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโควิดได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่าอั่งเปาออนไลน์สามารถส่งกันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามครับแล้วก็ยังมีฟีเจอร์เพิ่มเติมให้ผู้ใช้สามารถส่งคำอวยพรหรือว่าแชร์สุ่มจำนวนเงินกันแบบสนุกๆไปยังผู้รับได้ด้วยนะฮะผู้ที่สนใจก็ติดตามรายละเอียดได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ของ True Money หรือว่าทาง www.truemoney.com/sendgift นั่นเองนะครับถือว่า
ค่ะ
ตามกับสถานการณ์จริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลกดิจิตอลนะครับไปจนถึงเรื่องของสถานการณ์ด้านโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับ
ค่ะเป็นอีอั่งเปารูปแบบใหม่ด้วยนะสำหรับเข้ากับยุค
ครับ
New Normal นะปัจจุบันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทดลองใช้กันได้นะคะคุณผู้ชมคะเราจะพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าเนี่ยน่าสนใจมากๆเราจะกลับมาพูดคุยกับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวที่ภูเก็ตเขามีแนวคิดเขาบอกว่า1
ครับ
ตุลาคมเขาอยากจะเปิดให้ภูเก็ตกลับมาท่องเที่ยวได้แล้วภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเราจะต้องได้ฉีดวัคซีนแล้วนะเอกชนพร้อมจะจ่ายเงินเพื่อให้ฉีดวัคซีนให้กับพนักงานของเขาเป็นการป้องกันแต่ว่ายังติดขัดปัญหาเรื่องใดอยู่บ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันนะคะตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
กลับมาช่วงนี้ติดตามสถานการณ์การท่องเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะที่ภาคเอกชนเขาก็มีการพูดคุยประชุมหารือแล้วก็บอกว่าทางออกร่วมกันตอนนี้เนี่ยเขายินดีที่จะออกเงินกันนะเพื่อที่จะซื้อวัคซีนโควิดเนี่ยมาฉีดให้กับบุคลากรหรือว่าคนที่ทำงานในด้านการท่องเที่ยวเพื่อให้เมืองของเขามีความปลอดภัยแล้วก็จะได้
ครับ ครับ ใช่
ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้ตั้งแต่ตุลาคมนี้แต่ว่าระหว่างทางตรงนี้เองก็ยังมีความสับสนอยู่เหมือนกันนะคะว่าตกลงทำได้หรือไม่ที่เอกชนจะนำเข้าเองก็ฉีดกันเองแบบนี้เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาสอบถามความคืบหน้าทั้งหมดนี้กันนะคะกับคุณภูมิกิจรักแต่งามนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะคุณภูมิกิจคะถามถึงความคืบหน้ากันหน่อยเพราะว่าเห็นว่าไปยื่นหนังสือกับผู้ว่าแล้วว่าอยากจะคัดค้านคำวินิจฉัยนะคะของผู้ตรวจการที่บอกว่าไม่อยากให้นำเข้าวัคซีนมาฉีดกันเองอันนี้ต้องเป็นรัฐบาลก่อนในเฟสแรกล็อตแรกเท่านั้นความคืบหน้าตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องใช้คำว่ายื่นหนังสือให้ท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ทบทวน
ค่ะ
ข้อวินิจฉัยนะครับเหตุผลเราก็แจ้งไปในจดหมายว่าภูเก็ตในบริบท อาจจะแตกต่างจากที่อื่นแล้วเราก็พยายามที่จะ ประคับประคองแล้วก็ที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองในระดับหนึ่งด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านประธานผู้ตรวจการท่านมี คำวินิจฉัยและคำแนะนำออกมาเนี่ย ก็จะเป็นการ เหมือนกับเป็นไกด์ไลน์ให้กับทางหน่วยงานราชการ เอาไปใช้ว่าห้ามไม่ให้เราซื้อครับเพราะจริงๆ
อืม
ครับ
แล้วก็ต้องเรียนว่าเราก็ต้องใช้วัคซีนใดๆก็ตามที่อย.
ค่ะ
อนุมัตินะเราคงไม่ได้ไปเอานำเข้าเอามาเองโดยที่อย.ไม่อนุมัติเพราะยังไงเสีย
ครับ
เราอยู่ก็อยู่ในประเทศไทยนั้นอย.ประเทศไทยก็ต้องอนุมัติก่อนนะครับว่าอะไรได้บ้างอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นความสบายใจของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในภูเก็ตด้วยว่า
อืม
วัคซีนที่จะช่วยกันระดมฉีดเนี่ยก็เป็นวัคซีนที่ผ่านการ พิจารณาจากอย.มาแล้วเท่านั้นนะครับ
อืมครับก็เหมือนเป็นท่าทีของเราเราชัดเจนเลยว่าเราพร้อมที่จะดำเนินการเองด้วยเพราะว่าตอนนี้เองภูเก็ตต้องการที่จะมีการเปิดประเทศเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ใช่ไหมฮะเป้าหมายของเราในเชิงของการฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ฮะต้องเรียนว่าทางเลือกเราไม่มีครับภูเก็ตครับ
อืม
คือภูเก็ตเนี่ยโครงสร้างเศรษฐกิจมันขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยวจริงๆโครงสร้างประเทศไทย ก็คล้ายๆกับโครงสร้างภูเก็ตนะแต่ภูเก็ตก็อาจจะมีสัดส่วนโครงสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวจากต่างชาติเนี่ยเยอะเยอะกว่า
ครับ ท่องเที่ยว ครับ
ค่ะ
ที่อื่นเขานะครับแต่จริงๆแล้ว เวลาเราพูด พื้นที่ใกล้เคียงกันก็จะมีสมุยมีกระบี่นะฮะที่มีความใกล้เคียงกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าจากกระบี่ก็ดีหรือเชียงใหม่ก็ดีที่แม้ว่าจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเยอะแต่ว่าจังหวัดเหล่านั้นเนี่ยยังมีภาคเกษตรก็ดีหรือภาคอุตสาหกรรมอื่นได้มาสนับสนุน
ค่ะ
ในช่วงประคับประคองนี่ภูเก็ตมันไม่มีครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาทางออกให้ได้ครับว่าเราจะอยู่ยังไงกันต่อครับเพราะว่าการระบาดรอบสองมันก็มีความหนักหนาสาหัสเยอะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
นี้เราก็มองสองเรื่องเป็นหลักเรื่องที่หนึ่งคือโดยปกติ high season ก็จะมา1 ตุลาแล้ว high season ก็จะเป็นประเด็นที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเดินทางเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เราก็มองว่าถ้า1 ตุลาเราประกาศ ความพร้อมซึ่งต้องประกาศก่อนนะประกาศใกล้ๆคงไม่ทันนะเพราะว่า
อืม อืม
กระบวนการในการจัดการเรื่อง flight ก็ดีเรื่องสนามบินเรื่องกระบวนการเดินทางก็ดีมันมีระยะเวลาอย่างน้อยก็ต้อง 4-5 เดือนในการจะมีความชัดเจนกับชาวต่างชาตินะครับ
ค่ะ
ว่า
ครับ
ถ้า1 ตุลาเราจะรับเรารับด้วยเงื่อนไขอะไรแบบไหนนะครับ
อ่า
ทำไม1 ตุลาก็เรียนได้ไปนิดนึงละว่าเพราะว่าพฤติกรรมนักท่องเที่ยวเนี่ยต่างชาติเขาจะเริ่มเข้ามาช่วงหน้าหนาวเขา
ค่ะ ค่ะ
มันหลักคิดง่ายๆคือว่าถ้าเขาฉีดวัคซีนแล้วเขาเข้ามา
ครับ
แล้วเราก็ฉีดวัคซีนด้วยในพื้นที่
ค่ะ
ให้ได้สัก 70% ของประชากร
อืม
อ๋อ
ก็จะเกิดความภูมิคุ้มกันหมู่ฉีดสองขาเนาะไม่ใช่ขาเดียวนะ
ครับ
ค่ะ
สองขารับคนเข้ามาที่ฉีดแล้วแล้วตัวเราเองฉีดด้วยนี่ตัวเราภูเก็ตที่ฉีดด้วยก็จะแบ่งเป็น3ส่วนส่วนที่1ก็คือส่วนทางที่รัฐบาลได้สั่งไว้แต่เดิมแล้วต้องดูแลกันใครบ้างที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเงื่อนไขออกมาก็รัฐบาลก็ทำงานไปนะครับส่วนที่ 2ก็จะเป็นภาคองค์การบริหารส่วน
อืม
ท้องถิ่นอบจ.เทศบาลอบต.ก็จะฉีดคนกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในข่ายของรัฐบาลที่ฉีดที่ภูเก็ตแต่แรกนะครับและส่วนที่3คือภาคธุรกิจก็จะระดมสรรพกำลังในการที่จะสนับสนุนให้ได้
ค่ะ ค่ะ
70% ของประชากรในจังหวัดภูเก็ตเพื่อเกิดภูมิคุ้มกันหมู่หลักคิดง่ายๆก็คือว่าถ้าเขาฉีดเราฉีด 70% ก็น่าจะสร้างความปลอดภัยได้ระดับหนึ่ง
ค่ะคุณภูมิกิจคะขอสั้นๆนิดเดียวช่วงท้ายนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้ว่า1ตุลาคมจะเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาได้เนี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่จะต้องจบในการตัดสินใจของรัฐบาลภาคเอกชนของเราที่จะฉีดให้กับคนในภูเก็ตเนี่ยอย่างช้าที่สุดต้องเมื่อไหร่คะ
นะครับ เข็มสุดท้ายเข็มที่2ของวัคซีนให้คนภูเก็ต คนสุดท้ายควรจะฉีดวันที่1 กันยายนครับ
อืม
เพื่อมี30 วันในการสร้างภูมิต้านทานให้ได้1
ค่ะ
ตุลาวันที่จะทำงานก็จะเป็นการทำงานย้อนกลับเป็น reverse schedule ครับว่า
อืม
ถ้าต้องการฉีดคนสุดท้าย1 กันยา แล้วต้องฉีดเข็มแรกเมื่อไหร่คงต้องมีการเดินทางของวัคซีนมาเมื่อไหร่เดินทางถึงเมื่อไหร่ครับก็ทำไทม์ไลน์ไปหมดแล้วครับมันก็แต่ปัญหาคือว่าตอนนี้ก็เหมือนกับมันอยู่ในช่วงสุญญากาศใช่ไหมรัฐบาลก็บอกว่าเอกชนกับอปท.จะซื้อวัคซีนเองไม่ได้ก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับว่าต้องทำยังไงกันต่อครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้ากันอีกครั้งนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตโฟนอินพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ
ครับ
ครับครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ก็เป็นเรื่องของสถานการณ์การท่องเที่ยวภูเก็ตที่ทุกคนเอาใจช่วยกันนะครับทิ้งท้ายรายการวันนี้นะครับวารสารการเงินธนาคารได้เปิด Channel Money and Banking Podcast นะครับโดยถือว่าเป็นสื่อกลางในการทำหน้าที่ถ่ายทอดข่าวสารด้านเศรษฐกิจการเงินการลงทุนอย่างต่อเนื่องบนแพลตฟอร์ม Podcast นะครับแล้วก็ถือว่าจะสามารถรับฟังพูดคุยประเด็นเจาะลึก Exclusive กันได้เลยนะครับทั้งเศรษฐกิจการเงินการลงทุนแล้วก็จะเปิดตัวนะครับ EP แรก 15 กุมภาพันธ์นี้ประเดิมรายการแรก Market Today นะครับทุกจันทร์ถึงศุกร์ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยทางคุณแพรนทิพรดานะครับเอื้อพิบูลวัฒนาบรรณาธิการฝ่ายรายการโทรทัศน์และผู้ดำเนินรายการมากฝีมือนะครับพร้อมด้วยคุณหญิงวิมลวรรณเศรษฐถาวรนะครับผู้ช่วยบรรณาธิการวารสารการเงินธนาคารนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับลองติดตามกันได้
ค่ะ ค่ะ
Money and Banking Podcast ครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะรายการต่อไปติดตามชม Pop News Daily นะคะช่วงนี้เราสองคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ